สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป deck profile ค่ะ ของมังกรนินจาอีวิลทาโซกาเระทำไม วันนี้จะเป็น deck profile ของมังกรนินจาอีวิลทาโซกาเระฮันโซนะคะก็จะเป็นสายฮันโซที่ได้ร่างใหม่มานั่นเองก็จะมีการปั่น wave ที่ดุเดือดขึ้น แล้วก็โจมตีแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็สามารถหาซื้อฮันโซร่างนี้ได้ใน My Turn นะคะ4ใบ100 บาทนะคะ ซึ่งออกมาทั้งหมด 3 ใบจะมีเกรด2กับเกรด1ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่า deck profile ฮันโซใส่อะไรลงไปใน deck มั่งนั่นเองนะคะ นี่เลย เรามาเริ่มกันที่ตัวเริ่มกันก่อน พี่ย่าใส่มังกรนินจามาโดอิค่ะ 1 ใบเท่านั้น เพราะว่ามันใช้แค่ใบเดียวเนาะ และ Critical Trigger ค่ะ สัตว์นินจาโทบิฮิโกะนะคะ 2 ใบ ตามมาด้วย Critical Trigger อีก 4 ใบค่ะ มังกรนินจากันบาคุนะคะ 4 ใบ Draw Trigger ค่ะ สัตว์นินจามิจินงาคุเระ 4 ใบ แล้วก็ Draw Trigger ค่ะ นินจาปีศาจโอซุสุระนะคะ 2 ใบ และก็ Heal Trigger ค่ะ นินจาปีศาจซาจิกิฮิเมะนะคะ 4 ใบก็จะเป็นคี6 draw 4 heal 4นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เกรดศูนย์ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เราจะต้องมีตัวของ Evil Decoy Token ด้วยนะคะ ใส่มาเลยค่ะ พี่ยาใส่มา 5 ใบตามจำนวนช่อง rear guard ที่เรา call ได้นะคะนี่จะเป็นเกรดศูนย์ที่รวม trigger กับตัวเริ่มทั้งหมดค่ะ 17 ใบ มาที่เกรด1กันดีกว่า เกรด1พี่ยาก็จะใส่เป็นสัตว์นินจาคาตาริกิซิเนะนะคะ เป็นเปิด 5 หาเกรด3ค่ะ ใส่มา 4 ใบนั่นเองตัวนี้เลย และตัวของตัวใหม่ค่ะ มังกรนินจาอีวิลคาเกซาราชินะคะ ใส่มา 4 ใบ ตัวนี้มีความสามารถค่ะ ขออนุญาตหยิบขึ้นมานิดนึงนะคะ ความสามารถบอกว่า Active ให้ retire unit นี้ที่ช่อง rear guard ค่ะ Call Evil Decoy Token นะคะ ไม่เกิน 2 ใบลงช่อง rear guard จากนั้นถ้า vanguard ของเรามีคำว่าฮันโซในชื่อการ์ดนำการ์ดจากมือ1ใบเข้าสู่ soul ค้นหาการ์ดที่มีคำว่าฮันโซจากในกองนะคะ1การ์ด1ใบ ค้นหาฮันโซจากในกองไม่เกิน1ใบนะคะนำกลับขึ้นมือ แล้วก็สลับกองการ์ดค่ะ ความสามารถนี้สามารถใช้เพียงการ์ดที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้ได้เพียง1ครั้งต่อ turn เท่านั้นนะคะใบถัดมาค่ะ มังกรนินจาใต้เงาจันทร์ซากุระฟุบุกิค่ะ ใส่มา4ใบ ขยับปุ๊บนิดหนึ่งซากุระฟุบุกิมีความสามารถเมื่อลงสนาม ถ้ามี3 unit หรือมากกว่านะคะ ให้ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ unit นี้บวก 3,000 จนจบ turn และถ้าบน damage zone ของเรานะคะ มีการ์ดหงายหน้าอยู่1ใบหรือต่ำกว่าจั่วการ์ด1ใบ และจากนั้นจั่ว1แล้วก็ counter charge ค่ะ แล้วก็2ใบสุดท้ายค่ะ มังกรนินจาอีวิลคุโรกิรินะคะ Active Soul Blast 2ที่ช่อง rear guard ค่ะ เด้งตัวนี้ขึ้นมือแล้วขอ Evil Decoy Token ลงช่อง rear 2ใบ นี่ก็จะเป็นเกรด1ทั้งหมดของพี่ย่าค่ะ 13 ใบ ตามมาที่เกรด2กันดีกว่า เกรด2ก็จะใส่มังกรนินจาอีวิลยามิชิบุกินะคะ ใส่มา4ใบ ขออนุญาตหยิบขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะ My Turn นะคะใบนี้มีความสามารถ Continue ที่ช่อง rear guard ใน turn คุณอยู่ดีๆบวก 5,000 ตามจำนวน rear guard เกรด0ของคุณทุกๆ1ใบ และมีความสามารถ auto when rear เมื่อเจ้าตัวนี้โจมตี1 counter blast ค่ะนำ rear guard ใบอื่นของเรา1ใบกลับขึ้นมือ call การ์ดที่เป็น Evil Decoy Token ไม่เกิน2ใบลง rear guard นั่นเองเก่งมากๆเลยนะคะ ใบถัดมาค่ะ จะเป็นตัวของ มังกรนินจาอีวิลซันเกสึค่ะใบนี้มี Active 1 counter blast ที่ช่อง van rear call Evil Decoy Token ไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard ค่ะ แล้วก็ Evil Decoy ได้รับความสามารถ boost และพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ถ้าเรากดตัวนี้ 2 รอบ รอบแรกตัวที่ลงมาก่อนจะบวก 5,000 ถ้ากดรอบ 2 ตัวที่ลงมาก่อนหน้านั้นจะบวกอีก 5,000 จะเป็นบวก 10,000 แล้วตัวที่ลงมาทีหลังจะบวก 5,000 สามารถปั๊มได้ แล้วก็ auto ช่อง rear guard ค่ะ เมื่อ unit นี้โจมตีนะคะ ไม่ใช่ unit โจมตี บอกว่าเมื่อ unit นี้ถูกโจมตี สามารถเคลื่อนย้ายเป้าการโจมตีไปที่ token unit ได้ ถ้าทำนะคะนำ unit นี้กลับขึ้นมือนั่นเอง และ4ใบสุดท้ายค่ะ เป็นตัวของมังกรนินจาเก่งไคนะคะ เก่งไคเอามาทำอะไร มีความสามารถค่ะ ใน turn คุณ ถ้าคุณมี token unit อยู่ token unit ทั้งหมดของคุณได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 เนี่ยเทคนี้แหละ เอาไว้ boost แรงได้ แล้วก็ auto rear เทคนี้เก่งมากนะคะ เวลาเราใช้ soul blast นั่นเอง มันบอกว่าเมื่อลงสนามเลือก rear guard ของเรา1ใบ unit นั้นได้รับความสามารถ boost และจนจบ turn ค่ะ ถ้าคุณเลือก unit อื่นที่ไม่ใช่เจ้าตัวนี้ จะได้ soul charge 1มี soul ไว้ใช้ด้วยกับเจ้าเกรด1ด้วยนะ ก็จะเป็นเกรด2ทั้งหมด12ใบค่ะ ตามมาที่เกรด3กันดีกว่า เกรด3มันก็จะใส่มังกรนินจาอีวิลทาโซกาเระฮันโซนะคะ เป็น my turn อีกแล้วนะคะ เป็นเกรด3ฮันโซร่างนี้มีความสามารถ auto จากบนมือค่ะ เมื่อเริ่มต้น turn ของคู่แข่ง ถ้า vanguard นะคะของเราเป็นมังกรนินจาอีวิลอาคาสกิฮันโซ ทิ้งการ์ดจากมือ2ใบเป็นค่า cost นะคะ หลังจากนั้น ride การ์ดใบนี้ในสภาพ rest ค่ะ และใน turn นั้น rear guard ทั้งหมดของเรานะคะ จะได้รับพลัง shield เพิ่มขึ้น 5,000 และเมื่อจบ turn ride มังกรนินจาอีวิลอาคาสกิฮันโซจากใน soul 1ใบลงมาในสภาพ rest นั่นเองก็เข้า turn คู่แข่งได้ protect จบ turn เราหนีได้ protect ด้วยนะคะ แล้วก็มีความสามารถ auto ค่ะ ไม่โฟกัส auto ค่ะจาก soul auto บอกว่า เมื่อ vanguard ของคุณที่มีคำว่าฮันโซในชื่อการ์ดโจมตี ให้ retire rear guard เกรด0 1ใบค่ะ call การ์ดใบนี้จากใน soul ลงช่อง rear guard และใน turn นั้นนะคะ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 20,000 และสามารถโจมตี จากแถวหลังได้ และเมื่อจบ turn นำ unit นี้เข้าสู่ soul ถ้านำเข้าสู่ soul call Evil Decoy Token 1ใบลงช่อง rear นั่นเอง นี่ก็เป็นฮันโซนะคะ เยอะอยู่ skill เยอะงง เดี๋ยวเล่นให้ดูทุกคนจะง่าย จะเข้าใจเลย แล้วก็4ใบสุดท้ายค่ะ มังกรนินจาอีวิลอาคาสกิฮันโซนะคะ active ช่อง van 1ครั้งต่อ turn retire rear guard เกรด0 2ใบบวก20,000จนจบ turn แล้วก็เลือก rear guard ของใครก็ได้กี่ใบก็ได้นะคะนำกลับขึ้นมือ ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดจากมือตัวเอง1ใบต่อจำนวนการ์ดที่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถนี้นะคะ ก็จะเป็นเกรด3ทั้งหมด8ใบ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เข้าสู่ช่วงอธิบาย skill นะคะ พี่เอย่าขออนุญาตเซตมือไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายนะคะ แล้วก็ได้เล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ขอเป็นฝั่งเริ่มก่อนด้วยนะ สลับกองก่อนละกัน เริ่ม turn จั่วการ์ด1ใบ ride เป็นตัวเปิด5หาเกรด3ค่ะ เจ้าตัวของคาตาริกิซึเนะค่ะจั่วการ์ด1ใบ เปิด5หา3เจอฮันโซก็หยิบขึ้นมือค่ะ นี่พี่ย่าจะทิ้งมือ1ใบ พี่ย่าทิ้งเป็นเกรด0แล้วกัน แล้วก็ผ่าน turn ค่ะ ทีนี้เขาจะตีเราค่ะ damage check เป็นฮันโซ เข้า turn จั่ว พี่ย่าก็จะได้เปลี่ยนเจ้าตัวนี้ค่ะ ซันเกสึ จากนั้น skill ของซันเกสึ counter blast 1ค่ะ call Evil Decoy token 1ใบ จะบวกพลัง 5,000 นะคะ แล้วก็ boost ได้ด้วย จาก boost ได้จาก skill ของซันเกสึนะคะ แล้วก็ call ค่ะ call เลย แบบนี้ จะสังเกตได้ว่าเจ้าตัวนี้สามารถลงมาเหได้นั่นเอง แล้วก็เริ่ม battle เลยค่ะ เราไม่ได้ใช้ dam จากอะไร แล้วก็ตี 9,000 ค่ะ 9,000 ได้เช็ค คีค่ะ มันก็เหลือเรียนเดียวเนาะ ก็เป็นพลังตัวนี้ แล้วก็อีก1 critical trigger ค่ะ ถ้าเขากาดเนาะ ถ้าเขาไม่กาดก็จะเป็นข้างนี้10เป็น8กับ53 23 2คีค่ะ กับตอนนี้เขายิงเกรด1นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็จบ turn ของเราค่ะ เข้าตาคู่แข่งก็ damage check 1 dam ไป draw พลัง vanguard ตัวหนึ่ง แล้วอาจจะป้องกันด้วยก็ได้ถ้าเขาเหตุตีเรียนที่ข้างนี้ stand ค่ะ จั่วการ์ด1ใบ ride ค่ะ มังกรนินจาอีวิลอาคาสกิฮันโซค่ะ พี่เอย่าจะเล่นเป็น protect 2นะคะ จะแปะ protect 2ไว้ ตรงนี้ แล้วก็ใช้ skill ของชื่ออะไรทาเค ซาราชิ โห ชื่ออ่านยากจัง ก็ retire ตัวเองค่ะ จากนั้นนะคะ call Evil Decoy ไม่เกิน2ใบ จากนั้นค่ะ บอกว่า van เป็นฮันโซ ทิ้งนำการ์ดจากมือ1ใบเข้า soul ค่ะ พี่จะเอาฮันโซร่างนี้เข้า soul จากนั้นหาฮันโซจากกอง1ใบขึ้นมือ เอยาก็จะหยิบตัวนี้ ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว นอกจากใช้ skill ของ van อาจจะบวกพลังเพิ่มอาจจะ retire 2ใบนี้ พี่ยากดไป counter blast 1ของ ตัวซันเกสึก่อนละกัน เพื่อที่จะให้โทเค็นของพี่ย่านะคะ call plant token ไม่เกิน1ใบก่อน พี่ย่าก็ใช้ plant token นะคะ บวก 5,000 ไม่ใช่ plant token Evil Decoy token ติดหมดแล้ว ติดหมดแล้ว plant token เฉยเลย บวก 5,000 อย่างนี้นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวบอกใช้ skill ฮันโซเลย retire เกรด0 2ใบพี่จะ retire ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ แล้วก็เด้งขึ้นมือค่ะ แล้วของคู่แข่งแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ทำไปเลย แล้วก็อาจจะ call ค่ะ ข้างนี้แล้วกันเนี่ยมัน boost ได้แล้ว ก็เอา draw trigger 5,000 ไปตีก็ได้ เพราะเขาจะยืนอยู่ที่ ยืนที่เกรด2แล้วถ้าเกรด2อีกฝั่งจะยืน 9,000 กับ 10,000 ซึ่งข้างนี้ตีออกมี protect ด้วยมี protect จะบวกอีก 5,000 ก็จะตีอยู่ที่ 10,000 นั่นเอง เอ๊ะ 15,000 นะคะ เอาข้างนี้โจมตีค่ะ 9,000 เอาข้างนี้ตีค่ะ 15,000 แบบนี้ แล้วก็ vanguard บวก 20,000 ด้วยลืมเลย แล้วก็ vanguard โจมตีค่ะ boost ได้นะคะ แล้วก็ใช้ skill ของฮันโซที่อยู่ใน soul ค่ะ retire plant token plant อย่างเงี้ย retire Evil Decoy token ค่ะ แล้วก็ call ค่ะฮันโซจากใน soul 1ใบลงช่อง rear guard นั่นเอง นี่คือ skill จากใน soul นะ ถ้ามีฮันโซ2ใบก็สามารถทำได้นะคะ call ได้2ใบด้วยนั่นเอง เพราะว่ามันเกิด skill เมื่อ vanguard โจมตีมันเกิดเป็น auto ใน soul ไม่ว่าจะมีกี่ใบ ถ้าเรามีโทเค็นให้มัน retire เราก็สามารถ call ออกมาได้ตามจำนวนโทเค็นที่เราจะได้ retire นั่นเองนะคะพอ retire แล้วเจ้าตัวนี้ก็จะบวกพลังไป 20,000 รวมกับ Protect Marker ด้วย บวก 25,000 แล้วก็สามารถโจมตีจากแถวหลังได้นั่นเอง van เราก็จะตีอยู่ที่ 20,000ไม่ใช่ 20,000 จะเป็น 12 22 32 37 ค่ะ twin drive check ถ้าเขา PG แล้วก็ให้ข้างค่ะ Second check ค่ะ ไม่มี หลังจากนั้นก็เอาเจ้าตัวนี้โจมตีค่ะ 12 22 32 42บวก5,000 47 2 cri ค่ะ แล้วก็จบ turn ค่ะ เอาเจ้าตัวนี้เข้าสู่ soul ค่ะ แล้วก็ได้ Evil Decoy Token 1ใบลง rear guard นั่นเอง ตามนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn คู่แข่งค่ะ ยังไม่จบนะ เริ่มต้น turn คู่แข่งแล้ว vanguard เราเป็นตัวมังกรนินจา Evil อาคาสกิฮันโซแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้ skill ของเจ้าฮันโซในมือเราเจ้าใบนี้ที่เราหยิบขึ้นมานะคะ ไหลลงมาในสภาพเลยค่ะ เราจะได้1 Imaginary Gift Protect 2 จากนั้น shield ของเรานะคะ unit ในสนามจะเพิ่มขึ้น 5,000 จะ10 หมื่นจะ10อยู่ที่อันนี้10ให้หมื่นนะเป็น 15,000 จะ10 20,000 20,000 เลยนั่นเอง อย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรต้องรับ dam ไปค่ะ draw พลัง vanguard จัว ตกอีกหนึ่ง dam ค่ะ แล้วก็อาจจะมีการ์ดบ้างค่ะ การ์ดอาจจะ intercept ด้วยนั่นเอง อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีปลาเพิ่ม ไม่ก็ปล่อยเพิ่มอาจจะโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาแล้วก็เมื่อจบ turn ค่ะ ไม่ใช่เรายังไม่จบ เราต้องทำ skill ฮันโซก่อน บอกว่าแล้วเมื่อจบ turn นั้นค่ะ ride มังกรนินจาอีวิลอาคาสกิฮันโซค่ะ ลง rear guard ลงช่อง van พี่ย่าจะปั๊มอยู่นี้แล้วกัน เพราะเรามีฮันโซอยู่2ใบใน soul แล้ว stand ค่ะ turn เรา อ๋อฮันโซพี่ย่าลืมทิ้งมือ2ใบด้วย ใช่ไหม พี่ย่าลืมทิ้งมือ2ใบงั้นพี่ย่าทิ้งมือก่อน เดี๋ยว มันไม่สมจริงทิ้งมือด้วย เข้า turn จั่ว เพราะว่าฮันโซตอน ride ไม่ต้องทิ้งมือ2ใบนะคะ ปึ๊บ แล้วก็พอเป็นเจ้าตัวนี้เราก็สามารถกด skill อะไรได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ใช้ skill ของตัวนี้ counter blast 1ค่ะ ตัวซันเกสึ call token 1ใบ แล้วก็ใช้ skill ฮันโซค่ะ อาจจะยก2 retire ตัวนี้ แล้วก็บวก 20,000 เรายังไม่หมดนะคะ เรามีเจ้าตัวนี้ด้วย เจ้าตัวของมังกรนินจาเก่งไข่นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะยังไม่ลง เราจะ1 counter blast ก่อนค่ะ call Evil Decoy Token 1ใบ แล้วก็อีก1ตัวค่ะ call Evil Decoy call ตรงนี้ก่อน แล้วค่อย call ตรงนี้ นี่อยู่บน call แบบนี้ต้องแบบนี้ โอเค แล้วก็ call ค่ะ ตัวของมังกรนินจาเก่งไข่ ตอนนี้บอกว่าเมื่อลงสนามนะคะ เลือก rear guard 1ใบค่ะ พี่ย่าเลือกตัวนี้ได้รับความสามารถ boost แล้วก็ถ้าคุณ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ย่าลืม ข้าม step เดี๋ยวลืมตัวนี้ call 1รอบ รอบ1อันนี้รอบ2แต่เราจะลืม step ตามนี้เลย ได้รับความสามารถ boost ค่ะ ถ้าเลือกไม่ใช่ unit นี้ได้ soul charge 1อยากได้ตัวนี้ขึ้นมือจังเลยเสียดายมาช้าไปเพราะมันตีแรงมาก แล้วก็มาเริ่มต้นการโจมตีได้เลยนะคะ พี่เอยาก็จะเอาเจ้าในว่ามัน boost ได้ก็ตีไปก่อนค่ะ อันนี้มี Protect Marker ด้วย2ใบจะบวก10,000เป็น 15,000 จะเป็นอยู่ที่ 20,000 โจมตีใส่ vanguard แล้วก็ vanguard ทำการโจมตีค่ะ โดยที่ไม่ต้อง boost เพราะเรา boost ไม่ได้ เพราะ boost พลังก็หายอยู่ดี แล้วก็ skill ของฮันโซที่อยู่ใน soul ค่ะ เมื่อ vanguard ทำการโจมตี standby 2ใบค่ะ สองใบนี้ retire Plant token ค่ะ ไม่ใช่ Plant Evil Decoy Plant ตลอดเลย แล้วก็ call ลงช่อง rear guard ค่ะ พลังเพิ่มขึ้น 20,000 ถ้าเรามีโทเค็นตรงนี้อีกใบแล้วก็มีฮันโซใน soul แล้วก็สามารถเพิ่มได้อีกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มา twin drive check กันค่ะ second check ไม่มีอะไร แล้วก็เอาข้างนี้ตีค่ะ เดี๋ยวมันเบาสุด 919 92 18 นะคะ แล้วก็ตรงนี้บอกว่าใน turn คุณ ถ้าคุณมี token unit token unit อ๋อ มันหายไปแล้ว <laughs> ลืมไปเลย ช่างมันไม่เป็นไร 18 ตี van ค่ะ อันนี้ก็ตีค่ะ แล้วก็มี protect ด้วย จะเป็น 32,000 37 ค่ะ อันนี้มี protect ด้วย มี 2 ใบบวก10,000ค่ะ จะเป็น 32,000 42,000ค่ะ แบบนี้เลย ถ้าเรามีฮันโซเยอะเราก็จะได้ทำได้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิป Deck Profile ฮันโซนะคะ ก็เป็น deck ที่ protect มี wave นั่นเอง มี wave ตามโทเค็นแล้วก็ฮันโซใน soul นั่นเองนะคะ เป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไง เป็น protect กึ่ง force หรือเปล่า ไม่อะเอาเป็นว่าเป็น protect กึ่ง Accel ดีกว่า ใช้คำแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าน้องกระโดดออกมาจาก soul แล้วก็ตี โดยที่พลังจะไม่ได้แรงเท่า force แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์แรงในระดับ Accel ที่ตีได้เลยนะคะ ก็เป็น deck ที่น่าเล่นจริงๆค่ะสำหรับฮันโซ อย่าลืมไปหาซื้อด้วยนะคะใน My Turn นะคะ4ใบ100 บาททั้งเกรด1 2 3 เลย วันนี้พี่ย่าก็ขอฝากช่อง AYAMA Capital เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย